ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai ช่วงเช้าเป็นบทความของคุณเปลวสีเงิน สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันจันทร์ที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มานำเสนอครับ ด้วยถุงพระราชทาน วันนี้หนึ่งสิงหาคม ก็เข้าเดือนที่แปดของปีหกห้าแล้ว ศุกร์ที่สิบสองสิงหาที่จะถึงเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เมื่อวานก็ไปซื้อธงมาติดหน้าบ้านเรียบร้อยด้วยระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระพันปีหลวงอันไม่เคยคลายจาง คนรุ่นใหม่อาจไม่เคยได้ยินคำว่าอีสานแล้งเพราะทุกวันนี้อีสานไม่มีแล้งให้เห็นแล้ว หากแต่เป็นอีสานเมืองต้นแบบวัฒนธรรมแข็งขันแข่งทางพัฒนา ใกล้เป็นกรุงเทพแห่งที่สองรำไร เหนือสุดของไทยก็เช่นกัน ธรรมชาติด้วยป่าเขาลำเนาไพรดำรงอยู่ ทำให้ต้นน้ำยังคงมีน้ำรินไหล ก่อเกิดแม่น้ำหล่อเลี้ยงชีวิตคนและสัตว์สุขสบายร่มเย็นทุกวันนี้คนรุ่นใหม่ก็อาจไม่ทราบเช่นกัน ว่าป่าไม้ตามเทือกเขาสูงอันสลับซับซ้อนยังคงเป็นป่าสมบูรณ์ยังคงเป็นต้นน้ำของแม่น้ำหลายสายที่เป็นเช่นนี้ได้เพราะใคร และดอยสูงถิ่นเหนือพลิกเป็นแหล่งเพาะปลูกและผลิตภัณฑ์พืชผักผลไม้และผลไม้เมืองหนาวประดับใจประดับไทยให้เลิศวิไลกล่าวขานทุกวันนี้ได้เพราะใคร แผ่นดินถิ่นใต้ก็เช่นกัน ไม่เพียงสามจังหวัดชายแดนที่ไหนประสบปัญหาดินและน้ำไม่อำนวยในการทำกิน จะได้รับการแก้ไขรวมถึงโครงการพัฒนาอาชีพต่างๆจนทุกวันนี้คนถิ่นใต้ได้รับอานิสงส์นั้นทั้งวัฒนธรรมดำรงทั้งเกษตรกรรมกสิกรรมและทั้งการทำมาหากินในผืนดินวิจัยพัฒนานั้นเพราะใคร คนรุ่นใหม่ที่อายุไม่เกินสี่สิบอาจเข้าใจว่า แผ่นดินป่าเขาแมกไม้แม่น้ำลำธารทั้งเหนือใต้ออกตกอีสานที่ดำรงอยู่ได้ และผืนดินดำน้ำชุ่มป่าไม้อุดมสมบูรณ์แผ่นดินไทยเป็นแผ่นดินทองอย่างที่เป็นทุกวันนี้ นั่นเพราะด้วยตัวมันเอง ไม่มีใครไปชี้แนะแตะต้อง ในฐานะคนวัยแปดสิบก็อยากบอกคนรุ่นใหม่เพียงให้รู้ไว้เท่านั้นว่า อย่าเข้าใจว่าผมจะมาโน้มน้าวชักจูงอักขาตาโรตถาคตาครับ พระพุทธเจ้าตรัสบอกว่า ธรรมะทั้งหลายพระองค์เป็นเพียงแต่ผู้บอกส่วนใครจะเชื่อไม่เชื่อ จะนำไปปฏิบัติให้เกิดผลอย่างไรหรือไม่ก็อยู่ที่ตัวผู้นั้นเอง ที่ผมพูดวันนี้ก็ยึดหลักตามนั้น โดยจะบอกว่าที่เห็นความสมบูรณ์ของป่าของต้นน้ำลำธารของอาชีพและชีวิตชาวบ้านพัฒนาขึ้นมาดังทุกวันนี้ นั่นเพราะพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้า และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง นับตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย เป็นต้นมา ทั้งสองพระองค์แทบจะไม่ได้ประทับอยู่ในพระราชวังสวนจิตรลดาเลย ภูผาป่าเขาลำเนาไพรแถบถิ่นทุรกันดาร คือพระราชฐานเวียงวังของทั้งสองพระองค์ ประสบนิกรอยู่ตรงไหนทั้งสองพระองค์จะเสด็จไปคลุกฝุ่นคลุกดินคลุกทรายไปทรงเยี่ยมเยียนถึงไต่ถามสารทุกข์สุขดิบตลอดเป็นปีๆทั้งเหนืออีสานใต้ ไม่เพียงเยี่ยมเยียนเฉยๆเมื่อทรงทราบปัญหาไม่ว่าที่นั้นจะอยู่ไกลจะทุรกันดารขนาดไหนต้องปีนขึ้นเขาลงห้วยต้องลุยน้ำลุยโคลนบุกป่าฝ่าดงหนามขนาดไหนก็มิทรงหวั่น เสด็จลุยไปเพื่อทรงแก้ปัญหาด้านการทำมาหากินให้ชาวบ้าน ขนาดว่าชาวบ้านแท้ๆก็ยังไม่กล้าลุยแต่พระองค์ทรงลุย ไม่ใช่ครั้งเดียวพอเป็นพิธี หากแต่ทรงงานตามนั้นบางแห่ง ห้าถึงสิบ ครั้งก็มี จนการแก้ปัญหาเรื่องน้ำเรื่องดินสำเร็จ อย่างป่าทางเหนือก็ทราบกันอยู่แล้วมีชาวบ้านหลายเผ่ากระจายกันอยู่ ก็ถางป่าทำไร่เลื่อนลอยตลอดทุกปี ผสมกับนายทุนโค่นไม้ ก็ไม่เพราะทั้งสองพระองค์เสด็จไปแต่ละยอดเขายอดดอยโน้มน้าวชักจูงเปลี่ยนจากการทำไร่เลื่อนลอยมาปลูกพืชเกษตรและพันไม้เมืองหนาวอย่างที่เห็นวันนี้ดอกหรือ ทุกวันนี้ เมืองเหนือจึงคงสภาพธรรมชาติสวยงาม งามทั้งคนงามทั้งธรรมชาติเมืองเหนือถิ่นไทยงาม คนรุ่นใหม่ไม่มีโอกาสเห็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงงานหนักยิ่งกว่ากรรมกรตามที่ผมกล่าว เพราะเมื่อลืมตาออกมาจากท้องแม่ก็เห็นแต่ผลิผลจากงานที่ทั้งสองพระองค์ทรงหลั่งพระเสโทเป็นอุทกทานอาบแผ่นดินไว้ให้แล้ว ก็หลงเข้าใจว่าที่มีอยู่มีกินเพราะโคตรเหง้ากูทำกูสร้าง ไม่เห็นพระมหากษัตริย์พระองค์ไหนมาสร้างให้ทำให้ ฉะนั้น จะต้องเคารพเทิดทูนจะต้องสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณไปทำไม คำที่ผมจำได้ฝังใจคือคำที่สมเด็จพระพันปีหลวงตรัสเมื่อพ.ศ. สองพันห้ ร้อยยี่สิบห้า ที่อำเภอส่องดาวสกลนครว่า พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำ ฉันจะเป็นป่า ป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำ พระเจ้าอยู่หัวสร้างอ่างเก็บน้ำ ฉันจะสร้างป่า ทั้งสองพระองค์ไม่ทรงนำรักษาพัฒนาน้ำกับป่าไว้แต่ครั้ง สามสิบถึงสี่สิบ ปีที่ผ่านมา วันนี้ประเทศไทย คนไทยจะตกอยู่ในสภาพไหน รุ่นใหม่ รุ่นเก่า ใช้จิตสำนึกใคร่ครวญดู เราเป็นมนุษย์ ฉะนั้นอย่าเป็นนกที่ไม่รู้จักคุณฟ้า ปลาที่ไม่รู้จักคุณน้ำกันนักเลย พูดถึงเรื่องเหล่านี้แล้ว สองถึงสาม วันมานี้ เห็นมีการนำสปอร์ตเฉลิมพระเกียรติเรื่องมากกว่าของในถุงพระราชทาน มาวิจารณ์ และนำไปปั่นแฮชแท็กด้วย hate speech กันมาก ผมก็ดูนะ สปอร์ตเฉลิมพระเกียรติชุดนี้ ที่น้ำท่วมบ้านจนสองพ่อลูกต้องขึ้นไปอยู่บนหลังคา ตกปลากันหัวเราะบ่งบอกความสุข จากนั้นมีถุงพระราชทานมามอบให้ มื้อนั้นจึงเป็นมื้อที่สุขที่สุดของสองพ่อลูก สมศักดิ์เจียมโพสต์นำมาเลยว่า คนทำโฆษณาบ้านไม่เคยจมหายไปกับตา ก็ดัดจริตขอบคุณถุงพระราชทาน ซึ่งความจริงซื้อจากเงินภาษีและเงินบริจาค และทำซาบซึ้งกับจุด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  จากนั้นขบวนการเขาก็ออกมาเม้นมาปั่นแฮชแท็กกันเป็นหางว่าว บางคนก็ผสมโรงไปว่า เวอร์มากไป คนน้ำท่วมมิดบ้าน จะหัวเราะมีความสุขได้อย่างไร และกินข้าวบนหลังคาจะเป็นมื้อที่สุขที่สุดขนาดนั้นเชียวหรือ ก็ต่างนานาสุดสรรคำมาตำหนิกระแทกถึงสถาบัน จากวิจารณ์คนทำสปอร์ตลามไปถึงบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด ผู้เผยแพร่เพื่อการเฉลิมพระเกียรติ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ทุกอย่างอยู่ที่เจตนานะ ผมว่า กับบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด ผมไม่มีความเคลือบแคลงใดๆ ในด้านความรักชาติบ้านเมือง และการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ไม่เพียงคำพูดหรือแค่คำโฆษณา ไม่ต้องสังเกตก็เห็นว่าครั้งใดที่พี่น้องร่วมชาติเกิดทุกข์ร่วมกัน ไม่ว่าจะภัยพิบัติหรือใดๆ สิงห์คอร์ปอเรชั่นจะเป็นหนึ่งในหลายๆ บริษัทห้างร้านที่เข้าช่วยเหลือ ชนิดว่าประสงค์จะช่วยเหลือ แต่ไม่ประสงค์จะออกนามทุกครั้ง กับสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยแล้ว ผมเห็นแต่การแต่กับการกระทำที่แสดงออกถึงความจงรักภักดีและเทิดทูนสถาบัน รวมถึงการสนับสนุนโครงการในพระองค์เพื่อประสงค์นิกรหลายๆแห่ง สิงห์คอร์ปอเรชั่นดำรงตามแนวพระราชดำริมั่นคง บ่งบอกถึงการกระทำจากใจพักชัดแจ้ง กับคนทำสปอร์ต ผมเข้าใจถึงหัวใจครีเอทีฟเขาเลย หนึ่งวินาทีกับการทำหนังที่ต้องสื่อออกมาให้เห็นได้ว่านี่คืออะไรที่มันมากกว่าของพระราชทานในถุง นั่นไม่ต่างกลั่นน้ำทั้งมหาสมุทรให้หล่นลงมาเป็นฝนบริสุทธิ์เม็ดเดียวสักเท่าไหร่หรอก เหมือนเรื่องบางเรื่องที่เข้าใจยาก จะต้องใช้เวลาอธิบายยาวมาก วิธีที่จะไม่ต้องอธิบายยาวแต่คนฟังฟังปุ๊บเข้าใจปั๊บ ก็หาภาพหรือคำมาสื่อแทน หรือยกตัวอย่างง่ายๆเชิงเปรียบเทียบ มาเป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึง อย่างสปอร์ตเฉลิมพระเกียรติผ่านถุงพระราชทาน ภาพพ่อลูกบนหลังคามีความสุขกับมื้อที่สุขที่สุดก็ดี ผ้าห่มพระราชทานยามดินฟ้าอากาศแปรปรวนก็ดี มันเป็นสัญลักษณ์ถึงชาวบ้านที่ได้รับสุขและอบอุ่นถึงหัวใจ เด็กได้รับทุนพระราชทาน นั่นก็เช่นกัน ที่ผู้ทำสปอร์ตเน้นโต๊ะหนังสือด้วยอักษรโอกาส ตรงตัวเลย ทุนพระราชทานเพื่อการศึกษา มันคือโอกาสทางอนาคตที่ยั่งยืน ทั้งตัวเด็กทั้งครอบครัวและทั้งสังคมประเทศชาติ สปอร์ตนี้ใช้ภาพสื่อแทนคำบรรยาย มีตบท้ายก่อนจบ ชั่วเข็มนาฬิกากระดิกครั้งเดียว เพียงว่า ความหวังกำลังใจ ยังคงถูกส่งออกไป เพื่อบรรเทาทุกข์บำรุงสุขเสมอมา เราคนไทยได้รับพระราชทานมากกว่าของในถุง ผมดูก็เข้าใจเจตนาบริสุทธิ์ทั้งผู้ทำสปอร์ตและบริษัทสิงห์ที่เผยแพร่เป็นการเฉลิมพระเกียรติ เห็นนำไปโพสต์ไปแชร์ ไปปั่น hate speech ด้านลบ ก็อยากให้กำลังใจผู้ทำผู้เผยแพร่ หนึ่งทำแต่ร้อยคอยจ้องตำหนิ นี่คืองานอาชีพในยุคไอทีที่หลอมคนยุคนี้ให้เป็นมนุษย์วัตถุ ก็บอกแล้วทุกอย่างให้ดูที่เจตนา เมื่อทำดีแล้วผู้มีอจลศรัทธาย่อมไม่หวั่นไหวกับสรรเสริญและคำนินทาว่าร้าย ดังนั้นผมก็เชื่อบริษัทสิงห์ผู้มีความมั่นคงในสถาบันมาตลอด จะไม่ท้อแท้และหวั่นไหวกับคนจ้องจับผิดเพื่อโจมตี ซึ่งก็ทราบว่าเป็นพวกไหน สมศักดิ์เจียมหรือสู้คุ้งแซ่พัวนั้นเป็นตัวอย่าง เรียนเพื่อลบค่าความเป็นคน เพิ่มพูนความเป็นสัตว์เนรคุณถึงได้โพสต์ว่า ถุงพระราชทานใช้เงินภาษีและเงินบริจาคซื้อ ซึ่งบิดเบือนหวังให้คนเข้าใจผิดโดยตรง เพราะสมศักดิ์เจียมเป็นอาจารย์สอนประวัติศาสตร์ ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับสถาบันเพื่อหาจุดโจมตีมาตลอด ต้องรู้ว่าต้นกำเนิดถุงพระราชทานนั้น ในหลวงรัชกาลที่เก้า ทรงให้จัดทำเพื่อนำไปพระราชทานแก่ประชาชนในภาคใต้ เมื่อครั้งเกิดวาตภัยหลายสิบปีก่อนโน้น ไม่ได้ใช้เงินภาษี ไม่ได้ใช้เงินบริจาค แต่ทรงนำดอกผลของมูลนิธิประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ของพระองค์โดยแท้ และจัดทำมาตลอด ทุกคนมีอิสรภาพในความคิด คิดสัตย์คิดอสัตย์แต่ละคน รู้อยู่กับตัวเอง และผลที่ได้รับจากสัตว์อสัตย์นั้นด้วยแต่ละเจตนา จะมีคำตอบให้แต่ละชีวิตเร็วปานเทคโนโลยีไอทีที่เป็นทาสกันอยู่ทุกวันนี้เชียวแหละ คนปลายซอย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เค ออม Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ